大家好วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มนะคะ ภาษาจีนกล่องสุ่มเรียกว่า 盲盒 盲盒 กล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มนี้ชื่อว่า Laula นะคะ ภาษาจีนก็คือ Laula กล่องสุ่มนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตัวรวมตัว Secret นะคะ หนึ่ง ตัว แล้วก็ผลิตที่ประเทศจีนนะคะ ของค่าย toycity ค่ะ ที่จริงเนี่ยกิ๊กแกะไปก่อนหน้านี้แล้วนานแล้วเนี่ยคลิปนี้นะคะ นานจนตอนนี้กิ๊กทำน้องหายไปแล้ว กิ๊กไปเที่ยว Australia พาน้องไปด้วยนะ แล้วน้องก็หายที่ BurleighBeach นะคะ เสียใจมาก เป็นตุ๊กตาที่น้องซื้อให้อีกทีหนึ่งนะ จำได้ว่าก่อนแกะนะคะ ที่มันขาดก็เพราะว่าเราอะแอบเปิดแล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันดีกว่า เราก็เลยเปิดแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ยังไม่ได้แกะน้องมาดูนะคะ อันนี้คือ 名片 นะ 名片 แปลว่านามบัตรนะคะ น้องชื่อ 机械工程师 机械 แปลว่า mechanical หรือว่าเครื่องกลนะคะ 工程师 แปลว่าวิศวกรค่ะ แต่ส่วนตัวกิ๊กเองนะ คิดว่าน้องอะเหมือนกับนักท่องเที่ยวมากกว่านะคะ 旅者旅者 แปลว่านักท่องเที่ยว เพราะว่าด้านหลังน้องอะน้องสะพายกระเป๋าด้วย แล้วตอนนี้นะคะ น้องก็เป็นผีน้อยหนีเที่ยวไปเรียบร้อยอยู่ที่อัลตาลียา Australia แล้วด้วยนะ มาดูกันนะคะในซองค่ะ我来剪开一下我来剪开一下แปลว่าฉันมาตัดเปิดดูซะหน่อยนะ เจียนแปลว่าตัดนะคะ ใครแปลว่าเปิดนะ นี่พอเราตัดแล้วเราก็จะได้น้องแล้วนะคะ เราก็ดึงน้องออกมาเป็นขา <laughs> นึกว่าจะเป็นหัวออกมาก่อนนะคะ เป็นขาออกมาก่อน น้องน่ารักมากเลย ตอนแรกเห็นสีน้องนะ กิ๊กตั้งชื่อให้ว่าแท็กซี่นะ หรือว่า dǎdi ภาษาจีนแท็กซี่เรียกว่า dǎdi นะคะ หรือว่า 出租车 ก็ได้นะคะ แล้วก็มีฐานแถมมาให้ด้วย ก็คือเป็นที่ตั้งของน้องนะคะ ตรงฐานเขียนว่า Laula นะ Laula พอประกอบเข้ากันนะคะ น้องก็จะยืนได้แบบนี้นะ แล้วก็น่ารักมากๆเลย เสียดายมากๆที่ทำหายนะคะ 弄丢弄丢 ก็คือทำหายไปแล้ว ลืมบอกนะตอนหลังนะไม่ได้ชื่อแท็กซี่แล้วนะคะ ตั้งชื่อให้ว่าแองจี้นะคะ <laughs> เพราะว่าไปบอกเพื่อนว่าน้องชื่อแท็กซี่ เพื่อนบอกว่า น้องน่ารักเกินไปไม่อยากให้ชื่อแท็กซี่นะคะ เอาล่ะถ้าใครเล่นอาร์ตทอยเหมือนกันนะคะ เอามาอวดกันบ้างนะ วันนี้ไปก่อนละ 么么哒 มั่ว。